สวัสดีจ้า Hello 大家好 嚟啦，嚟整餸啦，大家 มาจ้า มาทำกับข้าวกันจ้า วันนี้จะผัดเนื้อนะคะ วันนี้จะผัดเนื้อจ้า พอดีไปตลาดซื้อเนื้อมาที่เขาหมักไว้แล้วนะคะ หมักไว้แล้ว ทีนี้เราก็จะมาเพิ่มแป้งข้าวโพดไปนิดหน่อย แล้วก็น้ำมันพืชนิดหน่อยนะคะ เขาหมักมาแล้วจ้ะ มันจะนุ่มจ้ะ 呢個牛肉啊，เอา買返嚟就醃咗㗎啦。我再加啲呢個粟米粉少少，同埋啲油，生油啊，放啲油落去咧，少少醃一醃佢，一陣要嚟浸油嘅。เดี๋ยวเราจะเอาไปแช่น้ำมัน เรียกว่าแช่น้ำมันนะคะ เอาไปรวนน้ำมัน เรียกว่าแช่น้ำมันจ้ะ อันนี้เราก็มีเครื่องปรุงนะคะ เรามีพริก พริกชี้ฟ้า พริกชี้ฟ้าหั่นแบบอย่างนี้นะ หั่นชิ้นใหญ่หน่อยนะคะ แล้วก็มีขิง แล้วก็มีต้นหอมจ้า 有辣椒啦，切得靚一靚佢啊。咁啊有薑，有薑喺度㗎，有蔥嘅啊。好啦，ก่อนอื่นเรามาทำซอสกันก่อนจ้า 咁啊，整之前我哋整醬汁先啊。醬汁就有蠔油嘅，มีน้ำมันหอยนะคะ ใส่น้ำมันหอยนะคะ น้ำมันหอยพอประมาณ ตามด้วยซีอิ๊ว 豉油啦，蠔油啦 โอเค น้ำมันงา 麻油啦，落啲麻油落去，胡椒粉、พริกไทย น้ำตาล 落啲糖落去。โอเค น้ำตาล ทีนี้ก็ผสมน้ำนะคะ 跟住加少少水落去啦。โอเค ผสมน้ำเข้าไปแล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาทำแช่น้ำมันก่อนนะคะ 咁我哋要嚟整浸油先啊，叫做浸油㗎吓。เราจะมาแช่น้ำมัน ไม่ใช่ทอดนะคะ แช่น้ำมันหมายถึงว่าเอาไปแช่ในน้ำมันร้อนๆเนี่ย แช่น้ำมันสักพักหนึ่ง 1 ถึง 2 นาทีแค่นั้นเอง เรียกว่าแช่น้ำมันนะคะ หรือว่าเอาไปรวนกับน้ำมัน เรียกง่ายๆ ได้ฟังแบบว่า <coughs> เข้าใจง่ายๆนะคะ รอกระทะร้อนก่อนจ้า โอเค ใส่น้ำมันเข้าไปเราจะไปรวนก่อนนะคะ โอเคจ้า นี่ก็รอให้น้ำมันร้อนก่อนนะคะ 等啲油咧熱咗先啊，炒好快啫，好快脆嘅。ผัดแป๊บเดียวจ้ะผัดไม่นานก็แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วจ้ะ เอาเสียเวลาแค่เอาไปรวนกับน้ำมันเนี่ย <coughs> โอเค เตรียมไว้ก่อนนะคะ เรามาดูน้ำมันร้อนหรือยัง น้ำมันยังไม่ร้อนจ้า รอแป๊บหนึ่งรอประมาณ1 นาทีนะคะ 等多1分鐘啦。 <coughs> โอเค น้ำมันร้อนแล้วจ้ะ ก็มาฟองที่牛肉เราเฮ้ย ใส่เนื้อวัวเข้าไปได้เลยจ้า น้ำมันร้อนแล้วนะคะ น้ำมันอย่าร้อนมากนะคะ ร้อนมากไม่ได้จ้ะ 啲油唔好太滾啦，啲油啊。รวนกับน้ำมันก่อนนะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะ ตักขึ้นก่อนจ้า 咁啊，畢上嚟先啊，一陣要嚟炒嘅吓，畢上嚟先。ตักขึ้นก่อนจ้า น้ำมันนี่ก็จะไม่เอาแล้วนะคะ น้ำมัน 咁啊，啲油咧就唔愛㗎啦，啲油。ตักขึ้นก่อนจ้า โอเค เดี๋ยวมาเจอกันใหม่จ้า ล้างกระทะก่อน มาจ้า เราจะทำการผัดแล้วนะคะ เปิดไฟ ค่ะ 開火。放啲油落去。OK，啲油差唔多。我哋放全部啲材料落去啦，ใส่ทุกอย่างลงไปนะคะ ใส่ขิงต้นหอม แล้วก็พริกเข้าไป เราไม่ใส่กระเทียมนะคะ ไม่ใส่กระเทียมนะคะ ใส่เฉพาะขิงจ้ะ 我唔落蒜蓉啊，我就係落薑嘅啫，爆一爆佢先。ผัดให้มีกลิ่นหอมก่อนนะคะ 炒到佢有啲香味先啊。
โอเคจ้ะ จากนั้นเราใส่เนื้อเข้าไปนะคะ 放啲牛肉落去，兜一兜佢。放啲醬汁落去，ใส่ซอสที่เราผสมไว้ใส่เข้าไปจ้า ตามด้วยแป้งเปียกจ้า 整一啊，整個芡啊，整少少芡嘅。ทำแป้งเปียกนะคะ ผัดจ้า ทีนี้เราจะใส่เหล้าจีนเข้าไปนะคะ 咁我加啲少少酒落去啊，ใส่เหล้าจีนเข้าไปจ้ะ โอเค ใส่แป้งเปียกไปนิดนึง 落少少芡落去啦。โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ 搞掂啦，炒牛肉就搞掂啦，好簡單㗎。想碟ใส่จานได้เลยจ้า ตักใส่จานได้เลยนะคะ ผัดเนื้อวัวของเราก็เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วจ้า ใส่จานนะคะ โอเคจ้า 炒牛肉就搞掂啦，大家。好啦，食飯啦。